ครับสวัสดีครับพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับกับ วิดีโอคลิปนี้ครับ กับพระ สมเด็จนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส จันทบุรีนะครับ 2516 นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่จัมโบ้นะครับผมเลี่ยมพลาสติกอย่างดี นะครับใสมาก ด้านหลังเป็น รูปองค์หลวงพ่อนะครับนั่งเสือ นะครับ พระองค์จริงนี่ครับสวยมากนะครับองค์นี้ จริงๆประวัติคร่าวๆก็จริงๆพระองค์นี้ ถูกจัดสร้างนะครับ ปี 2514 และมีการปลุกเสก ถึง 2 ปี นะครับจึงปล่อยเอามาให้ญาติโยมได้เช่าหาบูชากันในปี 2516 นะครับ พิมพ์นี้ สวยงามนะครับข้างในก็ผมเปลี่ยนกรอบอันนี้มา เป็นครั้งที่2แหละตอนนั้นมีกรอบพลาสติกที่เลี่ยมค่อนข้างเก่า นะครับ แตกนะครับเมื่อเข้าไปก็จะมีราเล็กน้อยแต่ไม่กระทบกับเนื้อพระหรือความเก่าเลยนะครับ หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนี่ก็ หลายท่านทราบแน่นอนนะครับว่าพระ หลวงปู่เองมีเด่นทางแคล้วคลาดนะครับคงกระพันชาตรีมาเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็เมตตามหานิยมนะครับ สุดๆครบทุกด้าน นะครับเป็น พระเกจิที่ ได้จัดสร้างผ้ายันหรือเสื้อยันในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ด้วย นะครับ เป็นพระเกจิที่ร่วมสมัยกับพระเกจิดังๆในยุคนั้นนะครับเยอะนะครับอาทิเช่นหลวง ปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพี หลวงปู่ก้ำหลวงปู่คล่ำวัดวังว่าอย่างเงี้ยครับ และก็อีกหลายๆท่านนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอันนี้ก็ยุคสมัยเดียวกันนะครับ ท่านไม่ได้เงียบนะครับพระเครื่องของท่านนะครับมีการเช่าหามีการเล่นหากันอยู่ตลอด นะครับ ผมมีอยู่องค์เดียวนะสมเด็จ พิมพ์ประธานนะครับพิมพ์ใหญ่องค์เนี้ยจัมโบ้นะฮะ และผมก็ใช้เองด้วยนะครับ เนื้อหาเก่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มาก แห้งสนิทไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีซ่อม นะครับ สนใจติดต่อทอมเมืองกาญจน์ได้ 0953982533 นะครับ ราคาที่ พี่ๆหรือน้องๆให้มานะครับยังไม่โดนใจผมเลย นะครับลองติดต่อเข้ามาใหม่แล้วกันนะครับ ราคาที่ผมได้สูงสุดณตอนนี้นะครับเป็นหลักพัน ค่อนไปทางหมื่น นะครับประมาณ2ขั้น นะครับผมว่า พระพิมพ์นี้ขยับได้อีก 1.5 ขั้นหรือ2ขั้นด้วยซ้ำนะครับจากราคาที่ผมได้ นะครับสนใจร่วมพูดคุยกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแอดไลน์แอดเบอร์เดิมเหมือนกันนะครับ 0953982533 นะครับพระแท้การันตีนะครับล้าน%นะครับพุทธคุณ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หาประวัติได้ นะครับ ให้ชมถึงความเก่านะครับ ดูด้านหลัง ด้านมุมนี้ก็จะมีร่องรอยลายเลยลายตอนกดพระเลยครับเป็นลายนิ้วมือ เห็นได้ชัดเลยนะครับไม่รู้ว่าตอนแกะหรือตอนกดนะครับแต่หลักๆน่าจะเป็นตอนกด มีเลยครับมีรอยลายมือเลย พระองค์จริงสวยมากนะครับสวยมากจริงๆนะผมบอกถึงความเก่าอันนี้ใช้กล้องมือถือที่ไม่ได้มีสเปคสูงมากนะครับในการถ่าย นะครับแต่ก็บ่งบอกได้แหละว่าเก่าจริงนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมจากไปด้วย พระองค์นี้ครับพระสมเด็จนะครับพิมพ์พระประธานนะครับของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส จังหวัดจันทบุรีครับผม โอเคสวัสดีครับผม